คือเรื่องเสี่ยร้านทอง คุณผู้ชมครับ เรื่องนี้เริ่มแปลกขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ตรงที่ว่าผมย้อนกลับไปตอนรถไฟไหม้ก่อนได้ไหมทีมงานเปิดภาพรถโตโยต้าแคมรี่ที่จอดแล้วก็ไฟลุกไหม้นะฮะ ตรงริมถนนสาย สี่สิบสี่ สุราษฎร์ธานีกระบี่ Southern Seaboard ช่วงหลักกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยสิบ บวก สี่ร้อย เนี่ยนะฮะ อยู่ในพื้นที่ตำบลขุนทะเลที่สุราษฎร์ธานี
ค่ะ
ภาพตอนรถไฟไหม้ที่เมื่อวานนี้เราเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเนี่ยคุณผู้ชมครับ ความแปลกเนี่ยมันมีอะไรแปลกหลายอย่าง เสี่ยคนนี้ที่เสียชีวิตก็คือ
เสี่ยติ่งวัชรินทร์ค่ะ
เสี่ยติ่งวัชรินทร์คุณผู้ชมครับ เมื่อวานนี้เนี่ยขอภาพ ภาพอินเสิร์ตถนนตอนกลางวันหน่อยได้ไหม ตอนกลางวันฮะร่องรอยที่ผู้สื่อข่าวไปเดินสำรวจคุณผู้ชมครับคดีนี้มันแปลกก็เพราะว่าเรื่องนี้กำลังถูกสงสัยว่าเป็นการจัดฉากฆ่าแล้ววันนี้ชุดสืบหรือแม้แต่นักข่าวของเรามันก็มีกลิ่นตุๆจริงๆนะฮะเพราะคุณผู้ชมฮะตอนแรกพยานบอกว่ารถเนี่ยจอดริมถนน
ค่ะ อืม
แล้วสักพักหนึ่งปรากฏว่ารถมันไหลลงไปข้างล่างแล้วระเบิดทันทีฮะ
ค่ะ
ในเรื่องนี้เนี่ยความแปลกมันอยู่ตรงที่ว่า ขอดูหลักฐานใหม่แป๊บหนึ่งนะเขาทำเสร็จหรือยังเอ่ยอ่ะตรงนี้ฮะ
ค่ะ
ทีมงานขึ้นภาพนี้เต็มจอฮะ มันแปลกตั้งแต่รถขยับที่ได้
อืม
แล้ววันนี้ญาติญาติอันนี้เป็นภาพจำลองนะคุณผู้ชมไม่ใช่ศพจริงนะอันนี้เราทำจำลองขึ้นมาคุณผู้ชมดูการตายในรถฮะคดีนี้ความแปลกก็คือสมมุติว่ารถ คือรถเนี่ยมันถูกจอดต๊อปไฟอยู่ตรงบริเวณจุดเกิดเหตุพอสมควรนะฮะ
ค่ะ
ระหว่างต๊อปไฟเนี่ยถ้าสมมุติว่าคนเรารถเสียลงมาก็ได้
อืม
มันไปสอดรับกับพยานที่กำลังสงสัยว่าเสี่ยแกน่าจะลงมาฉี่
ค่ะ
แล้วหลังจากพอแกกลับขึ้นรถทำไมอยู่ไฟเกิดระเบิดเกิดขึ้น แล้วคุณผู้ชมโทษนะฮะถ้าท่านดูจากลักษณะหุ่นนะฮะที่เราจำลองให้ดูการตายในรถ
อืม
คนเราถ้านั่งขับรถศพจะต้องอยู่เบาะ เบาะก็คือนั่งเบาะแต่ศพนอนขวางอย่างนี้เลยนะฮะนี่คือตอนที่ไปเจอศพเสี่ยวัชรินทร์คุณผู้ชมหัวเสี่ยเนี่ยจะไปอยู่ตรงประตูทางคนขึ้นเท้าเสี่ยเนี่ยจะไปอยู่ตรงบริเวณประตูคนนั่งข้าง
อืม คนนั่ง
มันแปลกถ้าสมมุติบอกว่าเฮ้ยเป็นลมตายก็ควรจะต้องนั่งอยู่ตรงพวงมาลัยแต่ศพดันนอนขวางประตูอย่างนี้ คำถามคือใครไปจัดศพเสี่ย
อืม
อันนี้คืออันที่หนึ่ง คุณผู้ชมครับต่อมาวันนี้ เมื่อวานเนี่ยมันมีข้อมูลก็คือผมย่อๆก่อนนะถ้าเผื่อใครไม่ได้ตามหนึ่งแหวนเสี่ยแหวนเพชรทีมงานขึ้นภาพอินเสิร์ตเสี่ยที่ใส่แหวนมาหน่อยฮะ
ค่ะ ใช่
แหวนเพชรเสียหาย
ค่ะ
ปมเนี่ยยังไม่เท่าไหร่ไอ้เรื่องแหวนเพชร
อืม
เพราะว่าอ้าวมันอาจจะไปไปตกหล่นที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยนะฮะ เราไปได้บอกว่าแหวนเพชรสองแสนกว่าหาย
ค่ะ
ขณะเดียวกันเสี่ยกำลังทำกิจการร้านทอง แล้วญาติกำลังสงสัยว่ารถที่ชาวบ้านบอกว่าจอดบนถนนอยู่ๆทำไมมันถึงไหลไประเบิดอยู่ข้างล่างได้อันนี้คือข้อพิรุธฮะ
ค่ะ
นอกจากนี้ คุณผู้ชมครับมีพยานที่ให้ข้อมูลกับตำรวจแล้วนะฮะแต่เขาไม่กล้าเปิดเผยเขากลัวอันตราย
อืม
คดีเสี่ยร้านทองมันมีความทำแม่งตรงที่ว่า เราไปเจอวงจรปิดใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ขอรถต้องสงสัยก่อนเพราะล่าสุดเนี่ย
อ่ะ
มีคนบอกกับเราว่ารถเสี่ยมาจอดแล้วต๊อปไฟ
ค่ะ
ระหว่างที่ต๊อปไฟเนี่ยหลังจากนั้นมันมีรถขับผ่าน
อืม
ซึ่งรถคันนี้ลักษณะเป็นรถอะไรนะเม
คือเป็น
เหมือนกับรถกระบะ
เป็นรถกระบะใช่ค่ะเป็นเหมือนรถกระบะที่ขับออกจากบริเวณที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะแต่ว่าเหมือนกับว่าตอนนั้นน่ะการพูดคุยของผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยไปพูด เอ่อ
แป๊บหนึ่งอันนี้รถต้องสงสัยถูกไหม
ค่ะอันนี้รถต้องสงสัยเป็นรถกระบะที่ผ่านไป
นี่ คุณผู้ชมฮะสำคัญตรงนี้ฮะรถต้องสงสัยเนี่ยมันเหมือนกับไปจอดอยู่ในจุดเกิดเหตุ
อืม
คำถามก็คือว่า ไอ้รถต้องสงสัยคันนี้ทำไมมันถึงไปจอดอยู่ตรงใกล้ๆกับรถเสี่ย
ค่ะ
แล้วพอรถเสี่ยไฟไหม้ทำไมรถคันนี้ถึงไม่แจ้งเจ้าหน้าที่แต่รถคันนี้หายไปเลยฮะเราย้ำว่านี่รถต้องสงสัยนะแล้วขณะเดียวกันวันนี้ทีมข่าวช่องแปดคุณผู้ชมฮะเราได้หลักฐานตัวหนึ่งมา
อืม
คลิปวงจรปิดตัวที่หนึ่งจะห่างจากจุดเกิดเหตุไม่ไกลนักก่อนไฟจะไหม้อ่าภาพต่อมาเลยครับเที่ยงคืนยี่สิบสาม
ค่ะ
ก่อนไฟไหม้จะจับภาพรถคนตายขับชิดเลนขวาลักษณะขับช้าๆดูนะฮะ
อืม
ขอเพลงใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วหยุดไว้ทันไหม นี่ รถคนตายขับเข้ามาช้าๆนี่คือตอนเที่ยงคืนยี่สิบสาม หลังจากนั้นคลิปตัวที่สองเราจะได้หลักฐานใหม่เรื่องการตายของเสี่ยเนี่ยนะฮะเราจะเห็นประกายไฟของรถเสี่ยคุณผู้ชมฮะ นี่อันนี้คือประกายไฟเริ่มขึ้นแล้วนะฮะแต่ไม่ต้องบอกจุดนะ
ค่ะ
อันนี้คือเราซูมมาจากมุมใดมุมหนึ่งก็แล้วกัน นี่ฮะ ไฟเริ่มลุกที่รถเสี่ยคือที่เราต้องลำดับเวลาเอาไว้เนี่ยเพื่อกำลังจะบอกคุณผู้ชมเนี่ยนะฮะว่าเรื่องนี้ กำลังถูกโยงว่าน่าจะเป็นการวางแผนเอาศพมาเผาทิ้งหรือเปล่า
อืม ค่ะ
นี่คือประกายไฟขึ้นกี่โมงนะเม
ตีหนึ่งหกนาทีค่ะ
นี่ รถจอดคือตอนตีหนึ่งเออโทษทีตอนเที่ยงคืนห้าสิบเจ็ด
ค่ะ
ประกายไฟขึ้นเนี่ยประมาณตีหนึ่งเศษหลังจากนั้นคุณผู้ชมฮะประมาณตีหนึ่งเศษเศษอีกเหมือนกันมันมีรถกระบะต้องสงสัยขับออกจากจุดเกิดเหตุ คลิปตัวที่สาม สี่ ห้าเลยครับไล่มาเลยฮะนี่
คือเวลาไล่ๆกัน
คำถามคือรถคันนี้ทำไมไม่ไปแจ้ง
ค่ะ
ขับตามหลังมาแท้ๆแล้วถ้าคุณผู้ชมดู จากเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น เห็นไหมฮะ แต่เราไม่ได้ว่ารถคันนี้นะต้องบอกก่อนเป็นรถต้องสงสัยนะ
ค่ะ
และคุณผู้ชมดูจากจุดเปิดวงจรปิดไปด้วยนะฮะแล้วเปิดเพจนี้ต่อมาขึ้นขึ้นคู่กัน จอดบนถนนไหลลงมาระเบิดอยู่ข้างล่าง
สามเมตร
สามเมตร
คือจุดที่น่าสงสัยของวงจรปิดเนี่ยนะคะก็คือว่ารถต้องสงสัยเนี่ยออกจากจุดที่ชาวบ้านบอกว่าเห็นอยู่แถวๆรถเสียเนี่ยตอนตีหนึ่งหนึ่งนาทีแต่ถ้าเมื่อกี้ดูประกายไฟคือตีหนึ่งหกนาทีหมายความว่ารถต้องสงสัยออกไปก่อนที่
อ้าวประกายไฟจะขึ้น
ไฟ ไฟจะขึ้นไฟจะขึ้นนี่แสดงว่ามันต้องไหม้มาระยะหนึ่งแล้วถึงเห็นประกายไฟถูกไหมคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยรถก็ระเบิด
อืม แสดงว่ารถต้องสงสัยเหมือนขยับปุ๊บแล้วไฟค่อยติดอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ไฟค่อยเป็นประกายไฟแสดงว่ามันต้องไหม้ก่อนถึงกว่าจะเห็นสักพักหนึ่งอ่ะถึงจะเห็นประกายไฟขึ้นมาจนกระทั่งวงจรปิดเนี่ยจับได้อะค่ะ
อ้าว คุณผู้ชมครับ ล่าสุดเนี่ยมันจึงมีคำถามว่าก่อนเสี่ยจะตายนี่ยังไม่นับรวมทีมงานขึ้นภาพไฟกับรถค้างเอาไว้ก่อนนะ
อืม ค่ะ
แล้วศพเสี่ยที่นอนขวางประตูอย่างเงี้ย คำถามคือจากบนถนนรถลงมาระเบิดอยู่ข้างล่างศพดันนอนขวางประตู
ค่ะ
เอ๊ะมันเป็นไปได้ยังไง กำลังสงสัยคือชุดสืบว่าเสี่ยตายมาก่อนหน้านี้หรือไม่อะไรยังไงเนี่ยนะฮะแล้วเอามาเผาตรงนี้หรือเปล่า
อืม
ปรากฏว่าคำถามที่ต้องกลับไปตั้งต้นเลยนั่นก็คือเสี่ยไปไหนก่อนจะมาตายตรงนี้กลับมาตรงนี้ฮะ
อืม ค่ะ
วันนี้น้องดัตดนัยนราชคุณผู้ชมฮะ เขาไปติดตามเรื่องนี้แล้วไปเจอว่าก่อนเสี่ยจะมาตายปริศนาแล้วมีรถปริศนาผ่านด้วยเนี่ยนะฮะแล้วไฟถึงลุกขึ้นเนี่ยเสี่ยไปงานเลี้ยง
ค่ะ ใช่
เราตามไปงานเลี้ยงเลยนะฮะว่า เสี่ยออกมาจากงานเลี้ยงเสี่ยไปมีเรื่องกับใครในงานเลี้ยงหรือเปล่าทำไมเสี่ยถึงมาตายอยู่ข้างถนนวันนี้ทีมข่าวของเราย้อนกลับไปไปเจอคุณเข็มนะฮะซึ่งเป็นเพื่อนที่นั่งกินข้าวกับเสี่ยยืนยันกับทางช่องแปดบอกว่าเจอกับเสี่ยก่อนจะตายเนี่ยคือตอนหกโมงเย็นเสี่ยขับรถเก๋งเนี่ยกลับมาจากงานแต่งและเห็นบอกว่าเขานำอาหารเนี่ยนะฮะตัดภาพไปที่คุณเข็มกับคุณดอกไม้ฮะที่น้องด้านในไปเจอ
ค่ะ
ประเด็นก็คือเสี่ยเนี่ยมานั่งกินข้าวด้วยกันซึ่งในระหว่างที่กำลังนั่งกินข้าวเนี่ยเห็นบอกว่าตอนนั้นก็มีทางด้านของสามีคุณเข็มมีเสี่ยแล้วก็มีชาวบ้านโดยตอนกินข้าวก็ยังพูดคุยกันตามปกติเนี่ยนะครับเฮฮาปกติจนกระทั่งถึงสามทุ่มภรรยาของเสี่ย โทรหาเสี่ยซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกัน และข้อพิรุธ จากโทรศัพท์ มันอยู่ตรงนี้ฮะ หลังภรรยาโทรเสร็จคนในวงข้าวกำลังบอกว่ามันมีสายปริศนาโทรเข้ามาหาเสี่ยอีกหลายครั้ง คุณผู้ชมเชื่อทีมงานเปิดวงจรปิดคู่ไว้ก่อนก็ได้นะฮะเอาวงจรปิดรถปริศนาค้างเอาไว้เลยทีมงานไม่ต้องให้บอกฮะ สำคัญคือเรื่องตรงนี้แหละฮะ สายที่โทรเข้ามาเยอะๆทำให้เสี่ยหลุดปากขึ้นมาคำหนึ่ง ทำไมวันนี้กินข้าวไม่สนุกเลยมีแต่คนโทรหา
อืม
นี่ฮะ จากนั้นประมาณห้าทุ่มเกือบเที่ยงคืนเสี่ยก็ขับรถเก๋งออกไปแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะรีบกลับบ้านแล้วกันพรุ่งนี้ลูกจะสอบ
ค่ะ
ยืนยันว่าตอนนั่งกินข้าวกับเสี่ยเสี่ยไม่ได้พกยาประจำตัวมาและเสี่ยก็ไม่ได้กินยาด้วยการเสียชีวิตครั้งนี้ก็ไม่มีท่าทีว่าเสี่ยจะอ่อนแรงเพราะไม่ได้มีการกินเหล้า
อืม ค่ะ
ที่สำคัญเสี่ยเป็นคนแข็งแรงส่วนเรื่องแหวนเพชรเราถามบอกพี่สังเกตไหมเขาบอกเขาไม่สังเกตตรงนี้
อืม
แต่ศพเสี่ยที่นอนตายขวางประตูเนี่ยนะฮะแหวนไม่อยู่แล้ว ลองฟังเสียงสัมภาษณ์คุณเข็มอ้อแล้วล่าสุดก่อนจะฟังสักนิดหนึ่งนะฮะเห็นบอกอันนี้เราได้รับความร่วมมือมาจากภรรยาใช่ไหม
ค่ะ
ภรรยาส่งหลักฐานมาให้ช่องแปดมันเป็นเขาเรียกอะไรลักษณะการโทร
ค่ะเป็นแชทไลน์ที่ภรรยาโทรไปหาเสี่ยติ่งตั้งแต่ช่วงประมาณหกโมงเย็นนะคะเหมือนพูดคุยกันน่ะว่าอยู่ที่ไหนยังไงแล้วก็โทรหาตั้งแต่ช่วงประมาณหกโมงเย็นจนถึงสามทุ่มสามสิบสี่ค่ะก็คือเหมือนภรรยาบอกว่าแค่โทรไปถามว่าอยู่ไหนทำอะไรจะกลับบ้านหรือยัง
แต่ประเด็นก็คือสายที่ทำให้เสี่ยบอกกินข้าวไม่สนุกอันนี้เพื่อนไม่รู้ว่าเป็นสายใครแต่เท่าที่จำได้สายแรกเนี่ยน่าจะเป็นภรรยา
ค่ะ อืม
ส่วนหลักฐานที่ก็โทรไปวันนี้ภรรยาก็ส่งมาให้ดูก็คือโทรถามปกติใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ลองฟังเสียงเพื่อนในวงข้าวของเสี่ยหน่อยฮะ
วันที่ประมาณเที่ยงคืนสิบนาทีนี่แหละ ประมาณนั้นก็ยังได้ทักอยู่ว่าทำไมไปเร็ววันนี้แกบอกว่ารีบไปพักผ่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าพาลูกไปสอบ
แล้วตอนออกไปแกยังปกติอยู่ไหมอาการแก
ปกติค่ะ
ไม่ได้แบบอ่อนเพลียไม่ได้กำเริบอะไร
ไม่ค่ะไม่ไม่
แกได้กินยาไหมตรงนี้ตอนกินข้าวเสร็จ
กินยาเหรอ
อืมเห็น
พี่ไม่ได้สังเกต
มีถุงยามาด้วยไหม
อันนี้
เห็นไหมครับ
ไม่มีกินยานะอ๋อวันนั้นเหรอ
หรือว่าดื่มดื่มยา
ไม่รู้เหมือนกันตรงนี้ไม่ดื่มค่ะ
ไม่ได้ดื่มตอนนี้ไม่ได้ดื่มเลยเนาะ
ค่ะ
แม่แล้วเห็นแกสวมแหวนเพชรไหมหรือว่ายังไงวันนั้น
เออวันนั้นไม่ได้สังเกตแต่ทุกวันที่ผ่านมาก่อนหน้านู้นน่ะเห็นเห็นใส่แต่วันนั้นน่ะไม่ได้สังเกตกันจริงๆเพราะว่าคุยกันแบบไม่นานน่ะคุยกันหนุกหนานแล้วก็ไม่นานแล้วก็ไปเลย
คุณผู้ชมครับพอวันนี้คดีมันเริ่มแปลกขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วตรงนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีวงจรปิดจับได้มันจับได้ก็คือเลยจุดเผาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เราได้ภาพก็คือที่เสี่ยไปกินข้าว
ใช่ที่คุยกับคุณเข็ม
ซึ่งจะยืนยันว่าตรงเสี่ยไปกินข้าวเขาไม่มีเรื่องกับใครถูกไหม
ค่ะใช่ค่ะวงจรปิดนะคะที่ไปนั่งทานข้าวกับเพื่อนที่เมื่อสักครู่เนี่ยทางด้านของคุณเข็มบอกว่าก็อยู่ใน ร้านนี้ด้วยเนี่ยก็คือเสี่ยติ่งเนี่ยเหลือเสี่ยติ่งวัชรินทร์เนี่ยค่ะก็นั่งอยู่ตรงนี้ลักษณะก็คือเหมือนนั่งทานข้าวกับเพื่อนก็พูดคุยกันตามปกติไม่ได้มีอะไรนะคะวงจรปิดตัวที่สองค่ะก็จะเห็นว่าในเวลาหกโมงสี่สิบเจ็ดนาทีเนี่ยนะคะตอนนี้แกก็นั่งเนี่ยแหละนั่งอยู่ในกระท่อมคนเดียว
อืม
คนเพื่อนก็เดินผ่านไปผ่านมา
ก็กินข้าวปกติ
ก็กินข้าวปกติ คือเราก็พยายามซูมนิ้วมือฝั่งขวาของเฮียติ่งเหมือนกันนะว่ามีแหวนหรือเปล่าแต่มันไกลเกินไปคือมองก็ไม่เห็นเหมือนกันเนี่ยค่ะ
อ๋อว่ามีมีแหวนไหม คือก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วถ้าสมมติสมมุตินะเสี่ยโดนดักฆ่าจริงๆเขาต้องการจะชิงทรัพย์หรือยังไงถูกไหมแต่ตำรวจก็แปลกว่าถ้าชิงทรัพย์ทำไมมันไม่เอารถเสี่ย
ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ
ถูกไหม
ใช่
แต่แหวนเสี่ยนะหายแน่ๆตอนนี้
แต่หายแน่ๆใช่แล้วก็ตัวที่สามค่ะอันนี้เป็นตอนห้าทุ่มสิบสี่นาทีแล้วก่อนที่เสี่ยติ่งเนี่ยจะออกจากร้านเนี่ยก็ออกไปประมาณเที่ยงคืนเนี่ยนะคะแต่ตอนนี้ห้าทุ่มสิบสี่นาทีคือเราจะให้ดูตอนนี้เพราะจะให้ดูว่าคนเขาก็บอกว่าเสี่ยติ่งแกก็ดูท่าทีสนุกสนานล่าเริงตามปกติก็ไม่ได้มีท่าทีอ่อนล้าอ่อนแรงเหมือนจะมีโรคประจำตัวอะไรแต่อย่างใดเนี่ยก็ปกติมากเลยค่ะหลังจากนั้นเนี่ยคลิปตัวสุดท้ายเนี่ยนะคะตอนห้าทุ่มยี่สิบนาทีค่ะตัวที่สี่นะคะเสี่ยติ่งก็มีการลุกขึ้นไปปัสสาวะข้างทางค่ะหลังจากนั้นอ่ะตอนจะออกแล้ว
อ๋อแป๊บนึงนะแป๊บนึง เสี่ยแสดงว่าลักษณะเสี่ยเนี่ยถ้าปวดฉี่เสี่ยจะเยี่ยวข้างทางอันนี้สำคัญนะเพราะเมื่อวานนี้กำลังสงสัยว่าถ้ารถเสี่ยจอดข้างทางก่อนจะระเบิดเสี่ยจอดเยี่ยวหรือเปล่า
อืม อืม
ถ้าเสี่ยจอดเยี่ยวมันก็ยิ่งมีน้ำหนักว่าเสี่ยก็ไม่ควรจะขับรถลงไปตกอยู่ข้างล่างถูกไหมฮะเยี่ยวเสร็จก็ควรจะไปแต่ลักษณะเสี่ยเยี่ยวข้างทางเนี่ยอ่ะใช่เพราะเราไปเช็คจากร้านที่เสี่ยไปกินข้าวด้วยความเคารพนะเสี่ยท่านจากไปแล้วเสี่ยเยี่ยวข้างถนนอย่างนี้เลย
ค่ะ อื ม อืม อืม
ถูกไหม
ค่ะ
แล้วรถที่ไปจอดเนี่ยถ้าคิดว่าเสี่ยเยี่ยวเอาแน่นอนเสี่ยก็ไม่ควรจะตายตรงนั้นเสี่ยเยี่ยวเสร็จเสี่ยก็ควรจะไปแต่อยู่รถเสี่ยจากถนนดันลงไประเบิดอยู่ข้างล่าง
อืม ค่ะ
อ่ะเห็นไหมต่อมาครับเมย์
ตัวสุดท้ายค่ะ ตัวที่ห้าเนี่ยก็คือในวงจรปิดเนี่ยเราจะเห็นเป็นเวลา ห้าทุ่มห้าสิบห้านาที ซึ่งจริงๆมันคือเที่ยงคืนหนึ่งนาที อันเนี้ยขับรถออกจากร้านและใช่ก่อนจะไปเกิดเหตุค่ะ
ออกแล้ว คุณผู้ชมครับจากกรณีของเสี่ยติ่งเนี่ยล่าสุดเนี่ยนะฮะผมจะขึ้นผังนี้ดูกันเพื่อความปลอดภัยของพยาน
อืม
เดี๋ยวทีมงานลองขึ้นผังนี้หน่อยนะฮะพยานเนี่ยให้ข้อมูลกับตำรวจ
ค่ะ
แล้วเราบอกว่าพยานเองได้หลักฐานสำคัญก็คือรถนะฮะ
ค่ะ
แต่เราจะไม่ออกอากาศจนกว่าตำรวจจะ
อืม
พิจารณาและตามอะไรบางอย่างเนี่ยนะฮะ ประเด็นก็คือพยานพบว่ามันมีรถเสี่ยติ่งเนี่ยมาจอดจริงๆตอนเที่ยงคืนห้าสิบเจ็ดหลังจากนั้นพยานได้ยินเสียงระเบิดเกิดขึ้น
อืม ค่ะ
แล้วรถกระบะก็ขับเลยออกไป
อืม
ซึ่งกล้องจับได้หมด
อืม
แต่ที่ช่องแปดเปิดเนี่ยจะเป็นอีกมุมหนึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนนะเป็นอีกมุมหนึ่งรถต้องสงสัยครับทีมงาน อีกมุมหนึ่งซึ่งไปเจอว่าพอหลังจากรถเสี่ยระเบิดมันมีรถกระบะถูกไหมขับเลยออกไปไม่ได้เป็นกล้องตัวเดียวกับพยานแต่กล้องพยานเนี่ยจะชัดที่สุดนะฮะว่าตรงนั้นเกิดอะไรขึ้นวันนี้น้องณัฐดนัยนราชลงไปพิสูจน์ตรงจุดที่เสี่ย
อืม ค่ะ
เสียชีวิต คุณผู้ชมครับวันนี้เราลองไปจำลองยืนตรงจุดที่เสี่ยเสียชีวิตเนี่ย
อืมค่ะ
มันก็มีมุมน่าสนใจอีกในคดีนี้ทีมข่าวเนี่ยเห็นบอกว่า ลงไปยืนใช่ไหมเมย์
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงเพื่อจะสื่อว่าอะไร
คือเพื่อจะสื่อว่าตรงจุดที่บ้านคนที่มีไฟส่องสว่างข้างหน้าบริเวณ สองร้อย เมตรเนี่ย ไกลๆตรงไฟเนี่ยนะคะ จริงๆมันจะห่างจากจุดที่เจอศพเนี่ย
แค่สองร้อยเมตร
แค่สองร้อย เมตรเท่านั้น
ดังนั้นหมายความว่าถ้าสมมติเสี่ยสุขภาพไม่ดีเรากำลังสมมุติว่าเสี่ยก็ควรจะจอดตรงไฟไหมเพื่อจะได้เห็นนี่ฮะเอาเปิดเต็มจอเลยครับทีมงาน
ถูก ค่ะ
นี่ประเด็นก็คือลักษณะผังที่น้องณัฐดนัยลงไปเจอเนี่ยจะบอกว่าบ้านคนอยู่ข้างหน้าใช่ไหม
อืม จะ ใช่แค่ สองร้อย เมตรเท่านั้นเอง
เออ
คือถ้าเสี่ยเนี่ยขับรถไม่ไหว
ใช่
ทำไมไม่เดินหน้าไปอีกแค่ สองร้อย เมตร ก็มีไฟส่องสว่างแล้ว
หรือถ้าเสี่ยจะฉี่เหมือนกับในร้านค้าเสี่ยควรเลยไปที่สว่างเพราะเสี่ยเองด้วยความเคารพเสี่ยจะฉี่ตรงถนน
ค่ะ อืม
อ่ะตรงจุดนี้เนี่ยคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมจุดที่รถจอดแต่ศพกับรถไหลลงไปตกข้างล่าง
ค่ะ
แล้วก็ดันมีกระบะเนี่ยโผล่ออกมาเนี่ยนะฮะเป็นกระบะปริศนา วันนี้ญาติของเสี่ยสงสัยเหมือนกันฮะโดยเรายืนยันนะฮะตำรวจยังไม่สรุปนะฮะว่าคดีนี้คือตายเองหรือฆาตกรรมตำรวจกำลังแกะรอยอะไรบางอย่างอยู่
ค่ะ
เอาทางด้านของวันนี้ลูกชายเสี่ยแล้วกันน้องเตอร์ใช่ไหม
ค่ะ
คุณเตอร์ให้สัมภาษณ์กับเราบอกพ่อแข็งแรงดีครับเวลาผมนั่งรถไปกับพ่อพ่อไม่มีอาการกำเริบเหนื่อยล้าแต่อย่างใดหรือจอดพักข้างทาง ยอมรับว่าติดใจการตายของคุณพ่อคือวันนี้ตำรวจก็คาใจเรื่องศพเสี่ยเนี่ยแหละฮะทำไมนอนขวางประตูแบบนี้นี่คือเรื่องแปลกเนี่ยนะฮะจะบอกว่าถ้าเสี่ยลงมาฉี่เสร็จเกิดหัวใจกำเริบ
อืม
เอาแล้วรถไหลได้ยังไงอีกถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
น้องก็สงสัยอ๋อแล้วเรื่องรถรถคันนี้เป็นรถอะไรเม
รถคันนี้เนี่ยนะคะเป็นรถยนต์แคมรี่ค่ะ
ใช้น้ำมันเบนซิน
ใช้น้ำมันเบนซิน
แต่การไหม้เนี่ยเขาบอกมันไหม้อย่างรวดเร็วเหลือเกิน
มันไหม้อย่างรวดเร็วเพราะว่าจะเห็นว่าตอนที่จอดเนี่ยก็คือเที่ยงคืนห้าสิบเจ็ดนาทีใช่ไหมคะแต่ว่าไฟลุกไหม้เนี่ยก็คือตีหนึ่งอ่ะมันเร็วมาก
เออ อ๋อใช่ใช่ คือทำไมเผาร่างจนหมดเลยเนี่ยนะฮะเขาก็เลยสงสัยว่าการระเบิดของรถคันนี้มันอาจจะไม่ใช่เครื่องยนต์
ใช่ค่ะ อืม
เพราะรถจอดได้แล้วไหลไปข้างทางแล้วเผาศพจนเกลี้ยงเลย
ค่ะ
นี่คือข้อสงสัยฟังเสียงลูกหน่อยฮะ
ปกติแกเป็นคนแข็งแรงไม่ค่อยแบบเจ็บอะไรง่ายแต่ว่าก็มีโรคภูมิแพ้อะไรบ้างแบบจาม
อืมเคยขับรถนั่งรถไปกับพ่อไหมเวลาพ่อขับไม่ไหวพ่อมีอาการกำเริบหรือเคยจอดพักจอดอะไรไหมครับ
พ่อไม่เคยมีอาการอย่างนั้นเลย มีแต่แบบ เวลากลางคืนแบบมองไม่ค่อยเห็นบ้างนิดหน่อย
อืม
แต่ก็ยังขับได้ดีปกตินิสัยแกมันแบบ
อะไร
แกก็แกก็เป็นคนรุนแรงระดับหนึ่งแบบ
รุนแรงหมายถึงยังไงกับอ่ะครอบครัวกับเพื่อนร่วมงานหรือกับ
ถ้ามีอะไรขัดใจแกแกก็จะแบบหัวเสียขึ้นมาแล้ว